สวัสดีครับ ผมBT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Central Intelligence เมื่อหนุ่มวัยรุ่นที่เคยโดนทุกคนหัวเราะเยาะได้กลับกลายเป็นหนุ่มกล้ามโตสุดยอด CIA แล้วเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อนั้นก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราและถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับหนังเริ่มเรื่องมาที่ high school ภายในห้องน้ำบ๊อบสโตนกำลังทำกิจวัตรประจำวันพร้อมกับร้องเพลงอย่างมีความสุขซึ่งเพื่อนร่วมชั้นก็ได้แอบมองแล้วก็ดันคิดสนุกแต่ภาพก็ได้ตัดมาที่โรงยิมอาจารย์ได้ประกาศชื่อผู้ชนะยอดนักเรียนแห่งปีซึ่งก็ได้ผลโหวตว่าจะรุ่งที่สุดหลังเรียนจบเขามีชื่อว่าเควินและก็มีแฟนสาวที่มีชื่อว่าแม็กกี้ขณะนั้นเองบ๊อบก็ได้สไลด์ออกมาด้วยฝีมือของเพื่อนๆระหว่างที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกแต่เควินนั้นรู้สึกเห็นใจจึงได้มอบเสื้อกันหนาวให้กับบ๊อบและตั้งแต่นั้นมาบ๊อบก็มองว่าเควินเป็นฮีโร่ในสายตาเขาเวลาได้ผ่านไป 20 ปีชีวิตของเควินไม่ได้รุ่งอย่างที่คิดเอาไว้เขาเป็นพนักงานบัญชีแห่งหนึ่งซึ่งที่ซ้ำร้ายกว่านั้นลูกน้องที่เคยฝึกงานด้วยก็ได้กลับมาทำงานพร้อมกับได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าของเควินเพื่อนร่วมงานพยายามชวนเควินเพื่อเลี้ยงฉลองหัวหน้าคนใหม่ซึ่งเควินนั้นก็ปฏิเสธเพราะว่ามีนัดทานข้าวกับแม็กกี้แต่ทว่าความบังเอิญมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่องานเลี้ยงฉลองได้จัดอยู่ที่ร้านเดียวกันแม็กกี้จึงพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยโดยให้เลือกชุดจะไปงานเลี้ยงรุ่นที่กำลังจะมาถึงตัวของเควินนั้นก็ไม่อยากไปเพราะว่าชีวิตไม่ได้รุ่งโรจน์เหมือนที่เคยพูดเอาไว้เมื่อ 20 ปีก่อนเขารู้สึกว่าชีวิตกำลังดิ่งลงเหวและที่สำคัญเขาไม่อยากจะตอบคำถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่หลังจากนั้นเควินได้กลับมาเล่น Facebook เขาได้ตัดสินใจเลือกจะไม่เข้าร่วมงานเลี้ยงแต่จู่ๆบ๊อบก็ได้ส่งคำขอเป็นเพื่อนเควินที่เห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกันจึงตอบรับคำขอซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่แม็กกี้โทรเข้ามาพอดีทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันได้แม็กกี้ได้หานักบำบัดไว้ให้เธอมองว่าเควินเป็นกังวลมากเกินไปจากนั้นเควินก็ได้บอกกับแม็กกี้ว่าบ๊อบได้ขอมาเป็นเพื่อนใน Facebook ซึ่งแม็กกี้ก็จำได้จากเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีก่อนขณะนั้นเองบ๊อบได้ส่งลิงก์บางอย่างมาให้พอเควินได้เปิดดูมันก็เสียงดังแถมหัวหน้าใหม่เนี่ยก็ยังไม่เห็นพอดีมันทำให้เควินค่อนข้างอายช่วงหัวค่ำเควินได้ออกมาพบกับบ๊อบตามนัดจากนั้นเควินก็ได้บังเอิญไปชนกับหนุ่มกล้ามโตเขาก็คือบ๊อบสโตนเควินรู้สึกแปลกใจที่เห็นบ๊อบเปลี่ยนไปมากขนาดนี้จึงได้ถามความลับในการลดน้ำหนักบ๊อบได้ตอบตามตรงก็แค่ออกกำลังกายวันละ6 ชั่วโมงใครๆก็ทำได้ถึงแม้ว่าร่างกายของบ๊อบได้เปลี่ยนไปแต่ในใจนั้นก็ยังนับถือและชื่นชมเควินเหมือนเดิมไม่นานสาวเสิร์ฟก็ได้เข้ามายั่วบ๊อบเธอไม่สนใจเควินแม้แต่น้อยแตกต่างกันมากจากเมื่อ 20 ปีก่อนพอคุยกันไม่ได้สักพักบ๊อบก็ขอไปหยิบเครื่องดื่มขาใหญ่ประจำถิ่นนั้นก็ได้เข้ามาแย่งโต๊ะของบ๊อบพอดีแน่นอนว่าเควินจะไม่ให้ขาใหญ่จึงคิดจะเอาเรื่องซึ่งบ๊อบก็โผล่มาพอดีเควินจึงได้ชวนบ๊อบออกจากบาร์แต่บ๊อบนั้นก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกไปว่าเขาจะไม่ไปไหนเด็ดขาดถ้าไม่ได้ยินคำว่าขอโทษถึงแม้ว่าขาใหญ่นั้นจะมีอาวุธบ๊อบก็สามารถจัดการทุกคนได้อย่างรวดเร็วเควินที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจและตื่นเต้นมากๆจึงได้เผลอพูดคำหนึ่งไปว่าพวกเราบ๊อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจ เขาไม่เคยมีพวกจึงได้เข้าไปกอดเควิน จากนั้นทั้งสองได้แวะมาที่โรงเรียนเพื่อจะย้อนความหลัง และบ๊อบก็ได้บังเอิญไปพบกับห้องน้ำที่เขาเคยใช้ ความทรงจำเดิมๆนั้นก็ได้กลับมา แต่บ๊อบก็ได้บอกว่าเขาได้จัดเก็บความทรงจำในวันนั้นให้อยู่ในส่วนลึกที่สุด จากนั้นทั้งสองแวะมาดูรางวัลมากมายที่เป็นของเควิน บ๊อบได้ชื่นชมเควินไม่หยุด เควินจึงบอกว่าถ้าตัวเขาในวัย 18 ปีมาเห็นสภาพในตอนนี้ก็คงผิดหวังน่าดู เขาไม่ได้รุ่งโรจน์อย่างที่หวังเอาไว้ เป็นเพียงพนักงานบัญชี ถึงจะเป็นอย่างนั้นบ๊อบก็ขอให้เควินตีลังกาโชว์อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็น และก่อนจะแยกย้ายกันไป เควินบอกว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ บ๊อบจึงขอให้ตรวจบัญชีเงินเดือน เขาอ้างว่าไปทำงานต่างประเทศแล้วก็โดนไล่ออก เควินจึงได้ลองตรวจสอบ เขาได้บอกว่าไฟล์มันค่อนข้างเปิดเข้าใช้งานได้ยาก แต่เขาก็ใช้ความสามารถเข้าไปจนได้ และก็ได้พบว่ามันเป็นบัญชีสำหรับการประมูลซื้อขาย ซึ่งก็มีการประมูลมากถึง 100 ล้านดอลลาร์ แต่ทว่าเควินนั้นก็ได้ถูกตัดออกจากระบบ บ๊อบจึงแกล้งทำเครื่องดื่มหกใส่คอม โดยเขามีเหตุผลอะไรบางอย่าง จากนั้นบ๊อบก็ได้ขอนอนค้างหนึ่งคืน เควินก็อนุญาตแต่จะต้องไปนอนที่โซฟา วันรุ่งขึ้นเควินก็ได้มาเห็นบ๊อบทำเละเทะไปหมด แต่ขณะนั้นเองก็มีคนมากดกริ่งอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ CIA นำทีมโดยเจ๊แพม เธอได้ถามหาคนในรูปซึ่งเควินก็ได้บอกว่านอนอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่จึงรีบบุกจับในทันที แต่ทว่าบ๊อบนั้นได้หายไป พร้อมกับได้เก็บข้าวของเป็นที่เรียบร้อย เควินตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ๊แพมจึงได้บอกว่าบ๊อบโดนข้อหาฆาตกรรม และเป็นกบฏ แถมตอนนี้ก็ยังถือของข้อมูลลับระดับชาติ บ๊อบตั้งใจจะขายมันให้กับศัตรู เควินจึงรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่เพื่อนของบ๊อบ เจ๊แพมจึงบอกไปอีกว่าบ๊อบได้เขียนชื่อของเควินเป็นผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉิน จากนั้นเจ๊แพมได้ใช้เควินเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งเขาก็ได้โทรเข้ามาจริงๆ และได้นัดพบเจอกันที่บันไดหนีไฟ เจ้าหน้าที่จึงได้รีบแห่ไปจับบ๊อบ แต่ทว่าเขานั้นได้โผล่มาที่ห้องของเควิน บ๊อบเฉลยว่าเขาคือ CIA พร้อมกับถามว่าพร้อมจะลุยหรือเปล่า เควินรีบตอบอย่างไวว่าไม่ บ๊อบไม่มีทางเลือกจึงได้จับเควินเป็นตัวประกัน ขณะที่บ๊อบกำลังจะโดนเจ๊แพมจับ บ๊อบก็ใช้ระเบิดควันพร้อมกับหลบหนีทางหน้าต่าง ระหว่างที่หลบหนีบ๊อบได้เล่าว่าเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนศัตรูที่มีชื่อว่าแบ็คแบดเจอร์ได้ขโมยรหัสระบบดาวเทียมสอดแนม เพื่อหวังจะนำไปขาย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่จะให้เควินใช้ความอัจฉริยะทางบัญชี สืบหาหมายเลขธุรกรรมของผู้ที่ชนะการประมูล ซึ่งเมื่อคืนก็ได้เห็นหมายเลขธุรกรรมในคอมของเควิน และหมายเลขธุรกรรมนั้นก็จะระบุสถานที่ซื้อขาย ตัวของเควินนั้นก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวจึงขอถอนตัว บ๊อบจึงบอกว่าไม่ได้ เราจะต้องล้างมลทินซะก่อน เควินจึงอยากรู้ว่าสิ่งที่เจ๊แพมเคยเล่าให้ฟังนั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า บ๊อบได้ปฏิเสธ พร้อมก็บอกไปว่าเจ๊แพมได้ใส่ร้ายว่าเขานั้นปิดชีวิตของคู่หู เพื่อจะขโมยรหัสดาวเทียม แล้วบ๊อบก็ได้เล่าต่อไปว่า ขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจทั้งสองได้แยกกัน ซึ่งคู่หูก็มีชื่อว่าฟิลได้ถูกลอบสังหารเขาเสียใจมากๆที่เสียคู่หูไป ซึ่งบ๊อบก็เชื่อว่ามันเป็นฝีมือของแบ็คแบดเจอร์ขณะนั้นเองนักล่าของเจ๊แพมก็โผล่มา เพราะว่าเธอขึ้นค่าหัวของบ๊อบเป็น2เท่า ส่วนเควินก็ได้แอบขโมยรถเครื่องหนีบ๊อบไปทั้งอย่างนั้น เขาได้เลือกนัดพบกับแม็กกี้ที่ออฟฟิศของหมอ แต่ทว่าโดนเจ๊แพมดักจับตัวไปซะก่อน เจ๊แพมเล่าว่าเมื่อ3อาทิตย์ก่อน เธอได้รับรายงานจากฟิลคู่หูของบ๊อบประมาณว่าบ๊อบนั้นมีปัญหาทางจิต ซึ่งเจ๊แพมก็ได้ยืนยันว่าบ๊อบนั้นจัดการกับฟิลและเขาก็คือแบ็คแบดเจอร์และเหตุผลที่บ๊อบหันมาพึ่งเควินนั่นก็เพราะว่าอยากรู้สถานที่นัดซื้อขายรหัสเจ๊แพมได้บอกตรงๆว่าไม่ได้ต้องการจับเควินแต่เพียงขอความร่วมมือถ้าครั้งหน้าได้พบกับบ๊อบอีกก็ให้กดปุ่มแล้วเจ้าหน้าที่จะบุกเข้าจับบ๊อบจากนั้นเควินก็ไปพบหมอ แต่ทว่าหมอนั้นกลายเป็นบ๊อบ เขาได้ปั่นป่วน จนแม็กกี้มีปากเสียงกับเควิน และพอเธอเดินจากไป บ๊อบก็ได้ชี้แจงเหตุผลว่าการที่แม็กกี้แยกตัวออกไป เธอจะปลอดภัยมากกว่า เควินที่ไม่พอใจอยู่แล้ว จึงขู่ว่าจะกดปุ่ม เขาคิดว่าบ๊อบโกหก แล้วก็เป็นแบ็คแบดเจอร์ตัวจริง บ๊อบรีบปฏิเสธพร้อมกับอธิบาย ในคืนที่เห็นบัญชีการประมูล มันได้แสดงหมายเลขธุรกรรม เขาจำเป็นต้องพึ่งเควินเพื่อถอดรหัสเลขธุรกรรม ซึ่งมันจะแสดงสถานที่ซื้อขาย แต่เควินก็ไม่สามารถทำมันได้ จึงมาขอความช่วยเหลือจากนายธนาคารคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือเทเวอร์ คนที่ทำให้บ๊อบรู้สึกอับอายเมื่อ 20 ปีก่อน เทเวอร์ยอมตรวจธุรกรรมให้ตามคำขอ ซึ่งเขาก็มีท่าทีละอายกับสิ่งที่เคยทำแต่ทว่ามันเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น เทเวอร์ยังไม่รู้สึกผิดแต่อย่างใด บ๊อบไม่พอใจมากจึงรีบออกจากตรงนั้น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันที่เจ๊แพมโทรมาหาเควิน เธอได้ขู่เรื่องของแม็กกี้ บ๊อบได้พูดตรงๆว่าเควินนั้นเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทรยศเขา แต่ทว่าครั้งนี้เควินจำเป็นต้องหักหลัง ซึ่งบ๊อบก็ได้ถูกถ่วงเวลา และก็โดนเจ้าหน้าที่ตามมาจับได้สำเร็จ เขาได้โดนสอบสวนอย่างหนัก เควินก็รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจ จึงบุกเข้าไปช่วย บ๊อบมีท่าทีงอนเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันได้ หลังจากหนีออกมาได้ บ๊อบได้บอกให้เควินใส่รหัสลงไปในเครื่อง GPS ซึ่งมันก็จะระบุสถานที่ซื้อขาย แล้วมันก็คือบอสตัน เพื่อจะไปให้ทันเวลา ทั้งสองจำเป็นจะต้องใช้เครื่องบิน บ๊อบได้เลือกเควินเป็นตัวเบี่ยงเบนความสนใจ ส่วนบ๊อบนั้นก็ใช้จังหวะนี้ลากเครื่องบินออกมา พอมาถึงจุดนัดหมายบ๊อบก็ขอให้เควินเป็นคนดูต้นทาง ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็ให้โทรหาเขาได้ จากนั้นบ๊อบก็ได้พบกับผู้ซื้อรหัส ซึ่งระหว่างทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก็มาก่อนเวลา ตัดกลับมาที่เควินก็ได้เห็นเจ๊แพม และก็ดันคิดว่าเจ๊แพมนั้นคือแบ็คแบดเจอร์ เควินได้โทรติดต่อกับบ๊อบไม่ได้ จึงจะตัดสินใจลงไปบอกด้วยตัวเอง แต่ทว่าบ๊อบนั้นดันลั่นไกทำให้เควินนั้นนอนแน่นิ่ง เขาอ้างว่าไม่อยากแบ่งรายได้ให้กับใคร ซึ่งลูกค้าก็มีท่าทีรีบร้อนอยากได้รหัส พอบ๊อบได้มอบให้ฟิลก็ได้โผล่มาทำให้บ๊อบนั้นน่ะตกใจมากๆ ที่เห็นคู่หูนั้นยังไม่ตาย ซึ่งฟิลก็คือแบ็คแบดเจอร์ตัวจริง ภาพได้ตัดกลับมาที่เควิน บ๊อบไม่ได้มีเจตนาจะปลิดชีวิต แล้วเควินก็ได้แอบฟังบทสนทนา บ๊อบและฟิลต่างก็โยนแฟลชไดรฟ์ให้กับลูกค้า แต่แล้วแก๊งของเจ๊แพมก็ได้บุกเข้าจับ ในระหว่างชุลมุนเควินก็ได้ตัดสินใจ วิ่งเข้าไปแย่งชิงแฟลชไดรฟ์ทั้งสอง เควินได้หลบหนีออกมาได้ แต่ไม่นานนักก็ต้องเจอกับคู่หู ซึ่งเควินก็รู้สึกว่าไม่สามารถไว้ใจใครได้ ในขณะที่คู่หูต่อสู้กันเอง เควินก็ได้ลั่นไกใส่บ๊อบ หลังจากที่บ๊อบแน่นิ่ง กระสุนก็ดันหมดจึงหวังจะขว้างอาวุธใส่ฟิลแต่ฟิลนั้นดันมีกระสุนพอฟิลได้เปรียบก็ได้เล่าความจริงว่าเขาคือแบล็คแพนเทอร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันคือแผนของเขาที่วางไว้ตั้งแต่แรกเพื่อทำให้บ๊อบนั้นกลายเป็นแพะรับบาปตอนนี้เควินกำลังแย่แต่ก็ดันตีลังกากลับหลังฟิลจึงถามว่าทำเพื่ออะไรเควินตอบทำเพื่อเบี่ยงเบนซึ่งมันก็ทำให้บ๊อบปลิดชีวิตฟิลได้สำเร็จพอทุกอย่างได้จบลงบ๊อบก็ดันคิดว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแผนของเควินจากนั้นทั้งสองก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อไปให้ทันงานเลี้ยงรุ่นเจ๊แพมที่ดักรออยู่ก็ได้เข้ามาขอโทษในเรื่องที่เข้าใจผิดเมื่อก่อนหน้านี้พร้อมกับบอกเควินว่าถ้าอยากเปลี่ยนสายงานก็แค่ยกหูโทรศัพท์เธอจะจับตามองเขาอยู่ตลอดจากนั้นเควินก็ได้ปรับความเข้าใจกับแม็กกี้ได้โดยมีบ๊อบอธิบายให้เธอเข้าใจพอได้เข้ามางานเลี้ยงรุ่นจู่ๆบ๊อบก็เกิดความกังวลจึงหวังจะกลับซึ่งเควินก็คอยให้กำลังใจจากนั้นก็ถึงเวลาประกาศรางวัลขวัญใจเลี้ยงรุ่นคืนสู่เหย้าแล้วรายชื่อที่ประกาศออกมาก็คือบ๊อบเขาค่อนข้างแปลกใจกับผลโหวตแท้ที่จริงมันก็เป็นฝีมือของเควินที่ช่วยให้บ๊อบนั้นได้รับรางวัลนี้ไปและก่อนที่จะขึ้นเวทีเทเวอร์เจ้าเก่าก็ได้เข้ามาป่วนพร้อมกับมีท่าทีกวนๆจึงโดนบ๊อบฮุกไปหนึ่งทีจากนั้นบ๊อบก็ได้ระบายความรู้สึกทั้งหมดพร้อมกับโชว์ชุดวันเกิดและคืนนี้เขาก็ได้พบกับหญิงสาวที่เคยแอบชอบหลังจากจูบทุกคนก็มีความสุขกับการเลี้ยงรุ่นเวลาผ่านไปแม็กกี้ก็ได้ตั้งครรภ์แล้วมันก็สมใจเควินส่วนบ๊อบก็ได้มารอรับเควินเพื่อไปทำงานเป็น CIA วันแรกแถมยังเซอร์ไพรส์ให้เสื้อคืนกับเควินมาจนถึงตอนนี้บ๊อบก็ยังเห็นเควินเป็นฮีโร่อยู่ในสายตาเขาแล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับมิตรภาพของทั้งสองคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอดและพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ